สวัสดีครับ ขอต้อนรับแฟนคลับเข้าสู่น้าหลิบมายาซุบซิบ8เรื่องราวข่าวคราวของวงการมายากลฉบับ เดือนตุลาคมวันที่ 15 เป็นอย่างไร ใครทำอะไรที่ไหน มาให้น้าหลิบซุบซิบซะดีๆ มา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  ก็เริ่มต้นกันด้วยข่าวของ น้องพร ตอนนี้เรียกน้องพรไม่ได้แล้วครับ ต้องเป็นป๋าพร ถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่1ตุลาคม 124025 รวยเละแล้วป๋าพร หลังจากนั้นป๋าพรก็ซื้อรถฮอนด้าถึง2คันครับ ให้ลูกสาวคันหนึ่งและให้ภรรยาสุดที่รักอีกคันหนึ่งว่างๆก็ออกไป ออกรอบตีกอล์ฟ ชีวิตของป๋าพรช่วงนี้ช่างสุขเหลือเกินน่าหลิบและอิจฉาจริงๆครับนั่นก็เป็นเรื่องของ คนดวงดี อยู่ๆคนตาบอดก็เอาลอตเตอรี่มาให้1ใบรวยกันไม่รู้เรื่องอ่ะเราไปดูความซวยกันบ้างจะเป็นอย่างไรครับ12 ตุลาคมปี 2004 เป็นวันสิ้นชีวิตของซุปเปอร์แมน หลังจากที่เขาประสบอุบัติเหตุจากการประกวดการแข่งขันแข่งม้าซุปเปอร์แมนก็ได้ตกลงมา เขาได้ตั้งมูลนิธิดูแลคนเป็นอัมพาตขึ้นซุปเปอร์แมนได้รับการดูแลจากภรรยาสุดที่รักจนวันสุดท้ายของชีวิต คงจำกันได้นะครับ ฮีโร่แบทแมนเมืองไทยทศรถพ่วงรอดของเราซึ่งใช้ยามว่างในการช่วยชาวนาชาวไร่ในการไถนา พอไถเสร็จ แบทแมนก็ชอบขี่ควายขี่วัวเล่น เกิดอาการกลัวครับกลัวจะเดี้ยงแบบซุปเปอร์แมนวิ่งโลกเข้าหาเกจิอาจารย์ดังสักยันต์ปะทองอยู่ยงคงกระพันเย้ย ไอ้ยะเชื่อได้จังถ้านาลิบรู้ทีแรกจะพาไปพบกับ หนำหลังน้อยปลายนาหลังคามุงจากของอาจารย์เพลินที่อยู่ที่ปัตตาลุง ไปดู กิตติศักดิ์ของอาจารย์เพลินว่าเป็นอย่างไร
ผมอาจารย์เพลินเชิญครับเชิญเชิญมารู้จัก วิชาอาคมผมเก่งยิ่งนัก เป็นอาจารย์ศักดิ์ชื่อเสียงโด่งดัง รูปอะไรสักได้ทุกอย่างหมีมาลาช้างข้างลิงสิงโต
ช่วงภาพประทับใจของน้าหลิบพบกับหนูน้อยในวัยซุกซนน่าจะอยู่ในวัย 4-5 ขวบ จำได้ไหมครับเขาคือใคร อาจารย์โรบินมือมายาครับ เก่งตั้งแต่เด็กๆสุดยอดครับนี่เป็นภาพประทับใจของน้าหลิบดูแล้วก็น่ารัก
เราไปดูคลื่นลูกใหม่กันบ้าง ว่าจะพัดแรงกันขนาดไหน คลื่นลูกแรกบิ๊กมายากล เด็กน้อยจากเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์ศิษย์เอกหน่องพันหน้าหน่องปลุกเสกแล้วหน้ากากหน่องปลุกเสกแล้ว คลื่นอีกลูกหนึ่งมาจากสุพรรณบุรี แต่ไปเรียนที่เมืองกาญเผอิญไปพบคนขายมายากลที่สะพานข้ามแม่น้ำแควเกิดติดอกติดใจ ก็เลยเล่นกลเวทีมาตั้งแต่นั้นมา นักมายากลในดวงใจทักซิโด และก็แบล็คทิวลิปย่า ส่วนฉายาของตัวเองนั้นก็คือโชเล่มายากลโชเล่ มายากล ไอ้หนุ่มสุพรรณ ลายสุดท้ายคลื่นลายสุดท้ายหมอแม็กซ่า ประจำอยู่โรงพยาบาลราชบุรี งานปีใหม่ที่ไรหมอแม็กซ่าก็เล่นให้ดูทุกครั้ง แววข่าวมาว่า ตอนนี้หมอแม็กซ่ากำลังคิดกลชุดใหญ่ล่าสุด ดำดินจากเขาพิมาย ไปโผล่ที่นครวัดไปเยอะอะไรจะขนาดนั้น 2531 การประกวดมายากลจัดขึ้นครั้งแรกโดยชมรมมายากลแห่งประเทศไทย ปีนี้ท่านประธานปุ๊จัดยิ่งใหญ่ ครบรอบ 24 ปีเต็ม 3 พย.นี้ ห้ามพลาด ท่านวินยู ขุนแผน ตัวจริงตอนนี้ก็ฟิตหุ่นหนักพอรู้ว่า มีคู่แข่งเยอะ แม่แต่ละคนก็มากัน โซนิกอย่างนี้โอ้ แพทโบโซ คริสเตีย นั่นแหละครับผม ดอกบัวคู่ ขอย้ำครับนาลิบของแบงค์ดอกบัวคู่ดอกบัวคู่แบบตุ้มตุ้ม ว1เรียกว2ว1เรียกว2ขณะนี้เจ้าหน้าที่ของสน.โพงพางได้มาถึงสถานที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เกิดสัญญาณเหตุตุ้มตุ้ม เซ็งจริงๆเราเพิ่งจะได้รับตำแหน่งนายร้อยสดๆร้อนๆ มันมีเสียงตุ้มตุ้ม โรสกอร์เปียนหน่วย สกอร์เปียนหน่วยกู้ภัยทราบแล้วเปลี่ยนกำลังมุ่งหน้ามารับลูกระเบิด2ลูกกำลังมุ่งหน้ามารับลูกระเบิด2ลูกว1เรียกว2เจ้าหน้าที่ หน่วยกู้ภัยทราบ ขณะนี้ทางสน.โพงพางได้ส่ง ตำรวจไปพิสูจน์ลูกระเบิดแล้วปรากฏว่าเป็นลูกระเบิดที่ถอดสลักเรียบร้อยแล้ว เป็นลูกระเบิดใหญ่2ลูก พร้อมที่จะระเบิดได้ตลอดเวลา ทราบแล้วทราบแล้วงานเข้าแล้วโก
สวัสดีครับน้าหลิบครับ ผมคริสเองครับ เรื่องนี้ผมว่าน่าจะตุ้มตุ้มกว่านะครับ เจฟกับจิ๋ว โอ้ ดังไปทั่วสหรัฐอเมริกาเลยครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับน้าหลิบ คริสเคลียร์เรียบร้อยแล้ว เจฟแม็กไบรท์บอกว่า โอ้ I คิดว่า จิ๋วก็แสดงได้ดีมาก การก๊อปปี้ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่โอกาสต่อไปก็ควรจะทำเป็น routine ของ you เองนะ ฮัลโหล บ๊ายบาย
ครับเราก็ยังอยู่ในข่าวคราวของแวดวงต่างประเทศคงจะจำกันได้นะครับดร.ชิโน โปซิน่า ประธานสมาคมภาพยนตร์โลกของฮอลลีวูดได้เดินทางมาเมืองไทยเมื่อต้นปี คนไทยคนแรกที่ได้รับนั่นก็คือมิสเตอร์เอจากผลงานสร้างสรรค์ในชุด The Mask หน้ากากเทวดา มาอีกครั้งมาอีกแล้วมอบเป็นตัวที่สอง ยายชาจอมเพี้ยนรับไปแล้วครับตอนนี้ยายชาจอมเพี้ยนรับไปในฐานะ Special Effect ยอดเยี่ยมการแต่งหน้าให้แก่แต่ของยายชานี้ยิ่งแต่งยิ่งดูสวยสาวเป็นคนแก่ที่สาวทางฮอลลีวูดเห็นแล้วก็ตกใจ เพราะไม่เคยเห็น Special Effect แบบนี้ของเขาแต่งแล้วก็แก่เลย จึงได้รับรางวัล Miller Award ไปเป็นตัวที่สอง น้าหลิบก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ครับน้าหลิบ8ก็ต้องกราบลาไปด้วย คติสอนใจของเบิ้มลูกโป่งคลาวชื่อดังของประเทศไทย ทุกอย่าง มันอยู่ที่ใจ มันเป็นจิตที่เราจะต้อง รู้จักควบคุมมันให้ได้